สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมบ้านหรูในโครงการ ราคาพิเศษ ติดถนนพระรามสอง โซนบางขุนเทียน ที่ตั้ง หมู่บ้านพฤกษ์ภิรมย์ ซอย เก้า แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน จังหวัดกรุงเทพมหานคร รายละเอียด บ้านเดี่ยว สอง ชั้น บนที่ดินขนาด เก้าสิบสี่จุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ โดยชั้นล่างประกอบด้วย ห้องรับแขกขนาดใหญ่ โซนรับประทานอาหาร ห้องครัว ทั้งยังมีห้องเก็บไวน์สำหรับ enjoy กับคนในครอบครัวอีกด้วย ชั้น สอง ประกอบด้วย ห้องทำงานขนาดใหญ่ Playing Room สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ โดยห้อง master มี Walk-in Closet ความพิเศษของบ้านหลังนี้ คือมีชั้นใต้หลังคาเป็นพื้นที่โล่ง กว้าง เหมาะสำหรับทำออฟฟิศหรือสำนักงานภายในบ้าน โดยมี หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำ ไว้รองรับผู้มาเยือนหรือพนักงานได้อีกด้วย มีห้องแม่บ้านและห้องน้ำหนึ่งห้อง และมีโรงจอดรถประตูไฟฟ้า สามารถจอดรถได้ สอง คัน สถานที่ใกล้เคียง โรงเรียนสารศาสตร์ สิบ นาที โรงเรียนกรพิทักษ์ สิบสอง นาที โรงเรียนเลิศล่าถนนกาญจนาภิเษก สิบห้า นาที เซ็นทรัลพระรามสอง สิบ นาที เดอะมอลล์บางแค สิบห้า นาที โรงพยาบาลบางปะกอก แปด สิบ นาที วงแหวนกาญจนาภิเษก ห้า นาที เป็นอย่างไรกันบ้างคะ บ้านติดถนนพระรามสองหลังนี้ ใกล้แหล่งชุมชน มีทั้งโรงเรียนและศูนย์การค้า location ดีมากๆ ตอบโจทย์ทุกคนในบ้าน หากสนใจนัดชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า หก คุณภาค หรือ add ไลน์ตามเบอร์ได้เลย ทางเรามีทีมงานที่คอย support เรื่องสินเชื่อ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยค่ะ